สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มากินข้าวกับแกงหน่อไม้เด้อ แซ่บอีกแล้ว อาหารบ้านเฮา <coughs> หน่อไม้ไผบ้าน บ่มีหน่อไม้อัน เลี้ยงน้องให้เพิ่นหาหน่อไม้เลี้ยงน้องให้ว่าบ่มี ผักบกอ่อนๆ แซ่บอื่นก็แกงมา แซ่บเนาะ อืมอืม ตอนนั้นใช้กระดูกหมู ใช้ไม่กินกับตีหูมันเลย ห่อน แซ่บคักแซ่บเลยวะ <coughs> มันนัวนะกระดูกหมู น้องน้องสายจะไม่กินเพียง แล้วไม่กินละ <coughs> ยาไม่เอาไปกินมันไม่ได้มั้ง <coughs> มันไง ขายลองไพ่ ใช้เตาแก๊สเขาเดียว <coughs>
มันบวกอ่ะใคร
มันแค่มันอ๋อห้องเอาไว้เพื่อไว้ คือปลาดุกมาออมมาแกงอ่ะ
อืมอืมเขา บอกเรื่อง แข็ง
เออตกแสบเลยพี่น้อง พอแซ่บขึ้นมาครับผม มักกินคืออย่างเดียว เขาบอกมันจะตำหงก็แซ่บ แกงมะก็แซ่บ อืม อืม เอาครับนายพี่น้องเอ้ย ไก่สามนาทีไปแล้วมันแสบ เอาอีกบ้าง อืม คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกันอิ่มบ๊ายบาย